ฮึบ ยืนรอพี่แมงมุม แมงมุมมีกี่ขาคะแนนวะเนี่ย ฮึบ มีกี่ขา ห้าขาเนาะโอเค เฮ้ยล่วง ไม่ได้ ต้องรอให้พี่ปลาหมึกเรามาเหยียบให้ thank you ซึ่งมันเสียบตรงนี้เลยก็ได้แต่เราไม่เสียบ เฮ้ยมันมันไม่ผ่าน ไม่รีบสิ แหมรีบจังเลย วู้ฮู้ย ไม่รู้ไม่รีบไม่รีบเราแบบ คนใจเย็น คนใจเย็นในอากาศร้อน เสียงพัดลมนี่แบบพุบพุบพุบเลย อึ๊บ ได้แล้ว เดี๋ยวอ่ะอ้ว เอ้ยโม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  โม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  โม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  เออ โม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  ฮึบ ไปแล้วจ้าใครจะรอก็รอ ฮึบ ตามมาไม่ได้แล้วอุ้ยปีทุบด้วยอุ้ยเออสมหน้า แท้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  สมน้ำหน้า อย่าล่วงนะขี้เกียจเริ่มใหม่แล้ว ตายไปรู้กี่รอบ เฮ้ย หลอดสักที จบแล้วมั้ง นายควรเจอสิ่งที่นายตามหาได้แล้ว หรือนายตามหาแมงมุม งานเข้าละ ฮึบ มานี่ มานี่ นี่ ตายซะเอีย ขอโทษนะ ฮึบขอโทษนะ นายจะฆ่าเราก่อนนายจะเสียบเราไปบาร์บีคิว ฮึบ อืม ไปไหนเนี่ย แล้วขามันไปไหนละ โอ้ยจะมาทำอาวุธซะหน่อย ใครจึงเดินไปติดถามจริง ทำมาช่วยนายแล้วฮึบ
One hour later.
ตายแล้วมั้ง เออเอา เฮ้ยนาย ตายแล้วเหรอ ตายแล้วแหละเขย่าขนาดนี้ไม่รู้สึกตัวเลย ไปอึ๊บ let's go อุ้ย let's go let's go เล่นนานมากไปแล้วเนี่ย ซ่อนตัว บทส่งมาเหรอครับ <laughs> คือเขามาเป็นสะพานให้เราเฉยเลยอะนะ มึงคิดกูโง่ขนาดนั้นเลยเหรอเพื่อน ใช่ นี่จริงด้วย เรานี่มันจีเนียสจริงๆ มึงล้างคอรอกูได้เลยยัง เอาหายไปแก เอ้า รู้แหละ แม่ เรานี่มัน ไม่ต้องเตรียมเป่าออก เป่าไม่เหม็นปาก นี่ได้ก่อน โอ้ยลืม รู้ ปึ๊บ
One hour later.
อืมโดนกับดักทีม อย่าเพิ่งมานะ เป็นไปดังกลอุบาย สมน้ำหน้า ทีนี้ก็ไม่มีกับดักแล้ว มีบันไดเพื่อ